สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ดวงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ของคนปีมะโรงมีดังต่อไปนี้ โชคลาภของคนปีมะโรงในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ โดยรวมต้องถือว่าดีถึงดีมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องอาชีพการงานและโชคทางด้านการเงิน เป็นปีที่มีผลกระทบน้อยที่สุด คนปีมะโรงที่เป็นพนักงานก็มีโอกาสได้สร้างผลงานดีและโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งก็มีมากกว่าปีที่แล้ว แต่ถึงแม้ว่าดวงของคนปีมะโรงในปีนี้จะอยู่ในเกณฑ์ดีในด้านรายได้อยู่ก็ตาม แต่ท่านอาจพบว่ารายได้จากการทำงานเสริมอาจมีเข้ามาน้อยกว่าที่คาดหวังเอาไว้ และในขณะเดียวกัน ปีนี้ท่านก็จะต้องบริหารจัดการเงินให้ดีด้วย ต้องวางแผนให้เป็นอย่างดี และนอกจากนั้น ปีนี้หากท่านยอมรับฟังความเห็นของหุ้นส่วน หรือเพื่อนร่วมงานบ้าง ก็จะส่งผลดีต่อการงานยิ่งขึ้น อาชีพการงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การงานของคนปีมะโรงในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีที่มีโอกาสดีๆเข้ามา ท่านเองก็สามารถทำงานได้ดี และมีโอกาสที่จะได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้นอีก ให้เป็นรางวัลได้ชื่นใจ บางคนอาจโชคดีกว่านั้น ก็จะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาด้วยในปีนี้ และปีนี้เองยังเป็นปีที่ดีสำหรับคนปีมะโรงในการเริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเองอีกด้วย และอย่าลืมแสวงหาความร่วมมือใหม่ๆที่ส่งเสริมให้กับการงานของตัวเองด้วยนะครับ การเงินในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อการงานดีการเงินก็ย่อมดีไปด้วย รายรับของคนปีมะโรงจึงเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว และมักได้มาจากความเฉลียวฉลาดที่โดดเด่นของตัวเองอีกด้วย ปีนี้จึงเป็นปีที่ท่านสามารถเพิ่มการลงทุนได้ หากท่านคิดจะลงทุนทางการเงิน เมื่อเห็นว่าการลงทุนนั้นมีความเหมาะสม และท่านจะต้องไม่ลืมว่า ควรเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำด้วยจะปลอดภัยกว่า ความรักในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนปีมะโรงที่แต่งงานแล้วหรือมีคู่แล้ว ปีนี้ท่านควรทำตัวให้ดีขึ้น เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ที่โรแมนติกให้มากขึ้นกว่าเก่า ต้องควบคุมอารมณ์ให้อยู่ และสื่อสารกับคนรักให้มากยิ่งขึ้น สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของท่านดีขึ้น ส่วนคนปีมะโรงที่ยังเป็นโสดอยู่ ก็จะต้องปรับปรุงตัวเองสักนิดเพื่อเสริมเสน่ห์ให้กับตัวเอง หากท่านทำได้เช่นนี้ท่านก็จะพบว่า มีแรงดึงดูดโดยธรรมชาติที่ทำให้ท่านเป็นคนที่น่าสนใจมากขึ้น และจะมีโอกาสมากขึ้นจากคนรักหรือคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะรักท่านดีหรือไม่ การศึกษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนปีมะโรงที่อยู่ในวัยเรียนกำลังศึกษาหาความรู้อยู่นั้น ปีนี้ท่านอาจพบว่า ท่านไม่มีสมาธิกับการเรียนให้ดีเท่าที่ควรเป็น เนื่องจากคนรอบข้างหรือเพื่อนร่วมชั้นหรือสิ่งอื่นๆมารบกวนสมาธิของท่าน ที่เป็นสาเหตุทำให้ท่านไขว้เขว จึงเกิดความกังวลที่อาจจะเรียนไม่ทันเพื่อน สุขภาพในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ถึงแม้ว่าอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นอาจเกิดขึ้นได้บ้างก็ตาม แต่ก็จะไม่ส่งผลเสียหายร้ายแรงต่อสุขภาพของท่านมากนัก แค่ท่านให้ความสำคัญกับร่างกาย กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และต้องมีประโยชน์ทางโภชนาการด้วย ใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาท ท่านก็จะปลอดจากโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนปีมะโรงได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ หากท่านคิดดีทำดี มีความขยันอดทน หนักเอาเบาสู้ ท่านก็ย่อมจะสามารถก้าวผ่านอุปสรรคของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ไปได้อย่างแน่นอนครับ พวกเราทีมงานทุกคนจะคอยเป็นกำลังใจให้ท่านอยู่เสมอ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม